เฮ้ย ไอ้จ่ามึงพากูดูบอร์ดเกมหน่อยได้ป่าวะ
สวัสดีครับผม พบกับจ่าแตงนะครับ กับรายการ SHOWME อีกแล้ว เมื่อกี้นั่งรถมาอยากดูเรื่องอะไรนะ บอกให้คนดูชัดๆอีกทีดิ
บอร์ดเกม
บอร์ดเกมผมพามายิ่งกว่าบอร์ดเกมอีก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบบอร์ดเกมโมเดลสงครามหรือเรียกว่า Warhammer เคยได้ยินชื่อนี้ปะ
Warhammer มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเกมใน Steam แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นบอร์ดเกมแล้วเป็นเหมือนโมเดลสงครามอะรายละเอียดกูก็ไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนมีเป็นสิบสิบเกมอะเออที่กูเคยดูผ่านอินเทอร์เน็ตอะแล้วที่สำคัญเนี่ยปกติบอร์ดเกมมันเป็นอะไรการ์ดกับลูกเต๋า
อ่าฮะ
อันนี้เป็นโมเดลแบบมาวาง กูก็ไม่รู้ว่าวางทำไม <laughs> เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Legendary Wargame นะครับ แถว อันนี้นนท์
แถวแถวบ้านเราไหม
ไม่ใช่ อยู่แถวนนทบุรีด้วยกัน เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ คนที่มาเล่นเนี่ยเยอะมาก
โอ้โห ที่จอดนี่คือไม่มีที่จอด
อ๋อรถแน่น
กูไปจอดในป่าเชี่ยมาเล่นไพ่อยู่หลังร้านไอสัตว์อะไรวะ
วันนี้มีเสียตังค์แน่กูบอกเลย <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ตอนนี้อยู่กับพี่อะไรครับผม
กรณ์ครับจาก Legendary Wargame ครับ
ที่นี่เน้นขายเกี่ยวกับบอร์ดเกมเลยใช่ไหมครับ
เกมโมเดลสงครามชื่อว่า Warhammer ครับ คุณจะสะสมประกอบ paint สี แล้วก็นำมาเล่นบนสนามรบจำลอง อันดับหนึ่งของโลกเลยจากอังกฤษนะครับ ชื่อว่า Warhammer โฟร์ตี้ เค ครับ
อ๋อ เท่าที่ผมรู้จักตัว Warhammer อะผมเคยเห็นในเกมสักส่วนใหญ่แต่ไม่เคยรู้ว่ามันมีให้เล่นจริง
ใช่คือคนไทยเนี่ยจะผ่านตาจากเกมคอมพิวเตอร์มากมายตั้งแต่สมัยโบราณเลยตั้งแต่สมัยแบบร้านเน็ตเลย ก็คือพวก Dawn of War ถ้าเป็นฝั่งแฟนตาซีเนี่ยจะผ่านตากับ Vermintide จะผ่านตากับ Total War ซึ่งมันอยู่ในหลาย ๆ สื่อมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเกมโมเดลสงครามใช่ไหมเกมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ๆครับ
มีแอนิเมชันแล้วก็กำลังทำเป็นซีรีส์คนแสดงด้วยที่มีเฮนรี่คาวิลเป็นผู้อำนวยการผู้อำนวยกำกับ
อืมหือ อันนี้ขออนุญาตถามก่อนพี่ Warhammer อะตัวเกมหรือว่าบอร์ดเกมเนี่ยอันไหนมาก่อนกัน
ครับ เกมโมเดลสงครามเนี่ยคือ
โมเดลสงครามก็คือ
มาแรกสุดแล้วมันก็กลายเป็นเกมโมเดลสงครามเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็อยู่ค้างฟ้าอันดับหนึ่งจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
สี่สิบ ปีให้หลัง
อืม อันนี้หลาย ๆ คนคงจะเข้าใจผิดนะ รวมผมด้วยคนหนึ่งคิดว่าเกมแม่งมาก่อนแล้วค่อยมีโมเดลสงครามเกิดขึ้น
ครับ ครับผม ใช่ครับคือคือด้วยความที่ว่ามันอยู่จากอังกฤษเนาะเมื่อก่อนน่ะตัวแทนจำหน่ายก็ยังไม่มีแบบยาวๆแต่ว่าของเราเนี่ยทำมาโอ้จะสิบปีแล้วเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ที่
เหมือนตัวแทนจำหน่าย
Legendary Wargame เนี่ยเป็น Warhammer Club ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
คำว่า Warhammer เนี่ยคำนิยามมันเหมือนชื่อค่ายไหม
Warhammer คือชื่อของเกม setting ของเกมด้วย มันเป็นหลาย ๆ อย่างเลย ชื่อบริษัทจริง ๆ อ่ะที่ผลิตเกมนี้ขึ้นมาชื่อ Games Workshop นะครับ แล้วเขาก็ผลิตซีรีส์ Warhammer ออกมาซึ่งมันจะแบ่งเป็นสอง
อ่า
โลกหลัก ๆ ก็คือ Sci-Fi กับ Fantasy
ตัวบอร์ดก็มีเหมือนกันที่เป็นกับ
ใช่ครับอยากจะเปลี่ยนคำว่าบอร์ดนิดนึง มันไม่ใช่บอร์ดเกม มันเป็นเกมโมเดลสงคราม
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็แตกออกมาเป็นหลาย ๆ แบบ เป็นบอร์ดเกม การ์ดเกม miniature war game role playing game อันนี้คือประเภทที่ชื่อว่า
อืม
miniature war game ก็คือเกมโมเดลสงคราม
โมเดลสงคราม
อยากรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเกมโมเดลสงครามเดี๋ยวจะพาไปดู
อันนี้เดี๋ยวผมถามอีกนิดหนึ่งไอตัวโมเดลพวกเนี้ยทำไมมันต้องทำสี
มันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งเหมือนเหมือนเหมือนสมมุติว่าเราดูหนังฝรั่งพอเวลาเขาว่างเขาก็เอาโมเดลมานั่ง
อ๋อ
paint สีกันนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับค่าพลังอะไรมันเลยใช่ไหมเดียว
สีไม่เกี่ยวปืนเกี่ยวดาบเกี่ยวคืออย่างนี้มันมีสินค้ามากกว่า สี่พัน รายการแต่ละรายการเปลี่ยนปืนได้หลายแบบสมมติโมเดลตัวหนึ่งอาจจะเปลี่ยนปืนได้สักสิบแบบแล้วแต่ละปืนเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อความสวยงามมันมี stat ค่าพลังเวลาเล่นเกมด้วยเช่นสมมุติว่า
<laughs>
เราเรามีรถถังหนึ่งคัน
ครับ
มันติดปืนได้หกกระบอกเราจะติดยังไงอย่างเช่นรถถังคันนี้เราจะเอาไปยิงทหารราบไว้สมมติมาเจอฝูงซอมบี้เราต้องการปืนยิงเยอะๆใช่ไหมเราก็จะติดปืนอย่างหนึ่งสมมติเราจะไปยิงรถถังฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องเจาะเกราะใช่ไหมเราก็จะติดปืนอีกแบบหนึ่งมันมียานเราจะติดอีกแบบเพื่อจะไปยิงยานมันก็จะติดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมมันเลยหลากหลายมากๆครับ
เออ ใช่ เรียกได้ว่ามันคือ custom ได้ไร้จำกัดไร้ขีดจำกัดถูกไหม
มีจำกัดแต่เยอะมากแต่ละปืนที่อยู่บนรถเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่ายิงได้กี่นิ้วยิงกี่นัดแรงเท่าไหร่เจาะเกราะเท่าไหร่ save ไม่ได้แล้วโดนแรงแค่ไหนมันถึงได้อยู่มาถึงสี่สิบปีเพราะมันลึกและมันสนุกมากผมกับคุณซื้อโมเดลกล่องเดียวกันแต่ประกอบไม่เหมือนกันแล้วคุณเป็นแม่ทัพอ่ะคุณกำลังจะไปเจอคนคนนี้คุณกำลังจะสู้กับศึกเนี้ยคุณจะจัดทัพมายังไงคุณรู้ภาพเดี๋ยวจะพาไปดูมันเป็นสนามรบใหญ่หกคูณสี่ฟุตแบบใหญ่เป็นเมตรเลยเงี้ยแล้วเรามีกองทัพเป็นหลายร้อยตัวเราจะเดินทัพยังไงให้ชนะบางทีชนะศึกโอ้ยฆ่าเขาได้หมดเอาแต่ดันแพ้สงครามว่ะเพราะเขาทำภารกิจได้มากกว่า
มาก อ่ะฮะ อืม อะไรที่มันทำให้แบบตัดสินแพ้ชนะครับ
ภารกิจที่เราเลือกมาเล่นในวันนั้นเช่นสมมุติวันนี้อยากเล่นง่ายๆว่ะแค่ฆ่ากันเลยได้ไหมได้เฮ้ยวันนี้อยากได้แบบยากๆอยากได้แบบว่าเหมือนกับมาชิงตึกก็ได้
โอ้โหลูกแบบ
หรือแบบอยากมายึดจุดยุทธศาสตร์ก็ได้คือมัน custom ได้ไร้ขีดจำกัดเราจะเล่นทั้งหมดห้า round ห้า round ก็คือ turn ผม turn คุณนะเป็นหนึ่งราวครบห้ารอบจบเกมมาตัดสินกันว่าใครชนะคือจะมาแล้วฆ่ากันดื้อๆเลยก็ได้นะ
โอเคพี่
แต่เวลาเราทำศึกสงครามนึกในโลกความเป็นจริงนะเวลาทำสงครามมันไม่ได้มาเพื่อฆ่ากันถูกป่ะ
ครับ อ่ะ
มันมาเพื่อยึดเมือง
ตัดเสบียง
ยึดอาถูกต้องกุดหัวแม่ทัพวางระเบิดก่อวินาศกรรมโอ้โหแบบร้อยแปด
อ่า คล้ายๆสามก๊ก
เหมือนสามก๊กเลยสมมุติเป็นหมากรุกเล่นกันบนตารางเล็กๆก็ยังเล่นกันหัวแตกแล้วแต่อันนี้เล่นกันบนสนามรบจำลองที่มันไม่มีตารางแล้วมันบินก็ได้ลงใต้ดินก็ได้หายตัวก็ได้อะไรก็ได้มากมาย
ครับ อ๋อ
มันเลยสนุกเพราะมันหลากหลายอ่าแต่ละตัวมีความสามารถพิเศษด้วยคือมันเยอะมาก
มี skill ด้วย <laughs> ทีนี้พี่วันนี้ผมอะถือว่าเป็น rookie เลยมันมี deck สำหรับ beginner อย่างผมเล่นไหมจาก
มีครับเดี๋ยวพาไปชม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะ
ได้
แต่ตอนนี้ถามเรื่องนี้ก่อนเห็นที่กว้างขนาดนี้พี่นอกจากตัวร้านที่ขายโมเดลสงครามกับบอร์ดสงครามแล้วเนี่ยมีโซนอื่นๆให้ให้
ครับ ครับ แน่นอนครับก็คือว่า
ไอ้นี่ไหม
Legendary Wargame เนี่ยเป็น Hobby Center นอกเหนือจากเรื่องของ
เป็น center
Warhammer แล้วเรายังมีหมู่บ้านยุคกลางอยู่ข้างๆก็คือ
หมู่บ้าน
กลุ่มหมู่บ้านยุคกลางใช่ก็คือคนที่รักในเรื่องของอัศวินเรื่องของยุคกลางก่อนศตวรรษสิบเจ็ดมาฟันดาบยิงธนูตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรก็ตามที่เป็นโลกยุคกลางก็จะมาฝึกกันที่นี่
ตัดเย็บเสื้อผ้า
ตัดเย็บเสื้อผ้าเขียนบทกวีทำอาหารอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องของโบราณแล้วคุณจะมาปล่อยของที่นี่
พาผมไปชมหน่อยได้ไหมมีอะไรบ้าง
ได้เลย
อะไรบ้างครับพี่กรณ์ครับเนี่ย
หนึ่งเลยคือแอร์ครับ
เออคนละโลกเลย
แอร์เย็นฉ่ำนะครับที่นี่เราเปิดแอร์ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยครับนะครับในนี้นะครับโซนชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นโซนช้อปปิ้งโซนช้อปปิ้งเนี่ยใหญ่ที่สุดเลยก็คือ
คนละโลกเลย
Warhammer โฟร์ตี้ เค มีสินค้าแบบเป็นหลายพันรายการเลยนะครับเวลาเขาซื้อมาหนึ่งกล่องเนี่ยอันนี้เป็นกล่องใหญ่พิเศษพร้อมเล่นเลยจะมีกล่องประเภทนี้อยู่ทุกเกมหลักของเขาเลยอันนี้คือของ
ครับ
Old World นะฮะอย่างอันนี้เป็นของ Tomb King Tomb King ก็คือเหมือนเป็นฟาโรห์อียิปต์โบราณนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีโมเดลให้มีหนังสือกฎมีไม้วัดระยะมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้ในการเล่น
จำกัดความแบบนี้ได้ไหมแบบเป็น deck
เป็นกล่อง starter
starter
เป็น starter เป็นเหมือนกับกล่องเริ่มต้นสะสม
เท่าที่ดูผมเห็นมันเหมือนเป็นเผ่าด้วยใช่ไหมหนึ่งเผ่าโอเค
ใช่ครับใช่ครับอย่างใน โฟร์ตี้ เค เนี่ยมี ยี่สิบ กว่าเผ่าคุณจัดทัพได้มากมายไร้ขีดจำกัดเลย
หมายถึงเผ่านี้ผสมกับเผ่านู้นก็ได้หรือเปล่า
บางเผ่าทำได้อย่างเช่นเป็น faction แบบ Chaos เหมือนกันก็เอามารวมทัพกันได้
อ่าเข้าใจเลย
ครับซื้อกล่องไปเสริมทัพอีกข้างในก็จะมีโมเดลให้ซึ่งพวกนี้มันจะต้องเอามาประกอบและ paint สีเองครับผม
แล้วทีนี้ก็ต้องมาดูอีกว่ามันเข้ากับ
เป็นทัพนี้หรือเปล่าใช่ครับ
อ่าแต่ผมสงสัยว่าผมจัด deck หนึ่งอ่ะมังกรมังกรมังกรอย่างนี้ได้ไหม
yeah มันแล้วแต่กฎการสร้างทัพของทัพนั้นๆด้วยถามว่าทำได้ไหมบางแบบก็ทำได้มันต้องมี
อ๋อ
balance สมดุลของการจัดทัพด้วย
เรียกได้ว่าอาจจะโดนแก้ทางด้วยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วสมมติเขามาเป็นแบบพลธนูล้านตัวอย่างเงี้ยเขาก็สาดมาเลยฟึ่มล่วงตายจบเก็บจับมือสวัสดีครับครับผมอันนี้คือ
โอเคโอเค มังกรตัวเดียว โอเค
Old World อ่ะถ้าเป็นของ โฟร์ตี้ เค เนี่ยมันจะหน้าตาอย่างนี้ข้างในเนี่ยอันนี้คือ starter set ที่ประหยัดที่สุดมีที่วัดมีลูกเต๋านะครับมีคีมมีสีให้ด้วย
ก็คือมือใหม่แนะนำตัวนี้ดีกว่า
ไม่รู้อะไรมาก่อนเลยอยากจะลองสัมผัสมันคืออะไรเล่นยังไงก็กล่องนี้คือดีมากกฎมันมีให้โหลดอยู่แล้วภาษาไทยเราก็มีแปลไทยไว้แล้วส่วนบางคนเนี่ยเขาชอบแบบว่าอยากจะแค่ลอง paint สีอ่ะมันก็จะมีเป็นอย่างนี้ให้ก็คือเป็นกล่องหัด paint อ่า
สีเสือครบหมดเลย
มีสีครบมีพู่กันให้มีโมให้สี่ตัวความแตกต่างของมันก็คือมันเอาไปเล่นได้ด้วยก็คืออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของเฉดสีบางส่วนเท่านั้นที่เราทำไว้โชว์ให้ก็คือว่าคุณสามารถออกแบบกองทัพของคุณให้เป็นสีอะไรก็ได้คุณจัดทัพเหมือนผมเลยแต่คุณ paint ไม่เหมือนกันพอ paint เสร็จมันจะอลังการไง
มันจะดูยิ่งใหญ่แบบ
อ่ามันจะแบบสวยงามแบบจัดเต็ม
โอ้โหนี้ อันนี้ก็แสดงว่าต้องมี skill การ paint พอสมควร
ด้วยสีพวกนี้มันค่อนข้างจะ paint ง่ายยกตัวอย่างง่ายอย่างอย่างเงี้ยที่มันมีเป็นเฉดเป็นแสงเงาอย่างเงี้ยมันป้ายไปทีเดียวมันกลายเป็นอย่างนี้ให้เลยคือมันมีสีประเภทที่เรียกว่า contrast ซึ่งมันจะตกกระทบสี่ชั้นให้เองอยู่แล้วครับ
อืม
อันนี้คือเฉดสีของ Citadel ที่ออกแบบมาสำหรับ Warhammer โดยเฉพาะมันก็จะเนี่ยง่ายๆเลยเห็นไหมฮะแค่พ่นสีรองพื้นไปก่อนลง
อ๋อ
contrast ทีเดียวจบเลยมันจะยากก็ได้แต่มันจะง่ายก็ได้
มันเออเออ
อ่าเวลาประกอบใช้กาวละลายพลาสติกหรือกาวตาช้างก็ได้ในกาวละลายพลาสติกจะหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็กาวตาช้างรวมสำหรับวัสดุที่ไม่ใช่พลาสติกคือมันจะมีโมบางรุ่นเป็นเรซินเป็นเหล็กด้วยก็ใช้กาวตาช้างเอา
อ่าและไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้ก็คือเป็นส่วนเสริมหมด
อันนี้เป็นกล่อง starter แบบเล็กหน้าตามันจะอย่างนี้มันจะแค่ไม่กี่กองเท่านั้นแต่ข้างในพวกนี้ก็คือจะไม่มีสีมาให้นะครับ
ไอ้ที่เราเห็นเห็นอยู่นี่ก็คือเขาพ่นเป็นตัวอย่างมาว่าง่ายๆตอนนี้ถ้าจะให้ผมสรุปก็คือหนึ่งเลยต้องซื้อ
ใช่ครับนะครับ
starter ก่อน
บางคนเลือกโมที่ชอบก่อนก็ได้
อ๋อเลือกเลือกจากหน้าตามันก่อน
ยกตัวอย่างเช่นคุณจะเริ่มจากตัวที่เท่ๆก่อนก็ได้หรือคุณจะเริ่มจากกล่องเริ่มต้นก็ได้หรือว่าคุณอาจจะถูกใจแค่ตัวนี้ตัวเดียวอย่างเงี้ยรู้สึกมันคือตัวเราอะนึกออกป่ะรู้สึกรู้สึกเรารู้สึกสื่อถึงมันได้ไอ้นี่เป็นหัวหน้าเอาลูกน้องมาเพิ่มไหมสัตว์ประหลาดไปสักตัวไหม
แป๊บนึงนะพี่ตัวนี้คือหัวหน้าปะทำไมตัวมันนิดเดียว
Yes อ้าวมันไม่สำคัญที่ไซส์นี่ครับ
อ่าพอพูดถึงราคากับฮีโร่แล้วเนี่ยพี่มันมีผลไหมยิ่งแพงยิ่งเก่ง
ไม่เสมอไปเพราะสุดท้ายมันอยู่ที่คุณ
เราจะแก้
จิวยี่แพ้ของเบ้งกระอักเลือดอยู่บนเตียงเออทำไมเรามีทหารเยอะกว่ามันแล้วเราแพ้ได้ไงวะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความสามารถในการควบคุมกองทัพของคุณด้วยอย่างอันนี้เป็น Tyranid คือมาทีแบบว่าหล่อๆเป็นไคจูอย่างนี้เลยตัวจริงแม่งตัวเท่านี้เลยเวลามันลงทีนี้ก็โอ้โหตัวอะไรมาวะนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับข้อดีที่ทำให้มันดังจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องที่สนุกมากมันเขียนเนื้อเรื่อง
นี่เลย ครับ
Setting Warhammer มาเกิน หนึ่งพัน เล่มมีนิยายเกินพันเล่ม
มีนิยายไหมพี่ตอนนี้
มีนิยายครับเดี๋ยวพาไปดู
สักเล่มหนึ่งอ่า
อ่าเป็นแปลไทยก็มีนี่แปลไทยอยู่ตรงนี้นะครับพวกนี้เป็นนิยายแปลไทยนะครับ
ภาษาอังกฤษ
Nexus รวมเรื่องสั้นนะครับ Xenos นะครับ
อ๋อ
First and Only พวกนี้คือเป็นเนื้อเรื่อง Warhammer
จำเป็นไหมครับพี่ต้องศึกษานิยายก่อนมาเล่น
ไม่จำเป็นครับ อย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาเอาโมเดลมาเพื่อทำไดโอรามาคือคุณเล่นโมเดลคุณจะสนุกกับมันในด้านไหนก็ได้ คุณชอบไดโอรามาอยากจะทำฉากจำลองอ่ะเหมือนมันเติมเต็ม
ใช่ใช่
hobby ท่านนึกออกไหม
มองแล้วมีความสุขนี่ฝีมือจากทางร้านไหมครับมาเนี่ย
แต่เมน ของศิลปินในไทยเลยครับ คือเราจะสนับสนุนศิลปินที่ทำผลงานเกี่ยวกับ Warhammer ทุกรูปแบบเลย
ผมถามอีกเรื่องหนึ่งมันตีข้ามสเปซกันได้ไหม
มีแค่ทัพเดียวคือ Demon เพราะว่ามันข้ามมิติไปมาได้ แต่นอกนั้นคือแยกจักรวาล
มันเป็นทัพเดียวที่สามารถข้ามมิติไปตีกับอีกพวกนี้ได้
ใช่ใช่ เหมือนในโลกมิติแหวกมิติมันมีปีศาจอยู่ในนั้น
อ่ะ
อ่ะมันไม่ควรจะมาในโลกนี้ อาจจะมีไอ้บ้าคนหนึ่งเสกมิติออกมา แล้วปีศาจมันออกมาเป็นสมุน แต่กฎการเล่นไม่เหมือนกันนะ
เราต้องมาดูว่า
แต่โมเดลเล่นแชร์กันได้ เท่านั้นเองอันนี้คือฝั่งของ
อื ม
Imperium Imperium ก็คือพวกเรา ก็คือมนุษย์ทั้งตัว
เรียกว่าอินเดียม
L นี่หมดเลย ง่ายๆก็คือพระเอก การที่เราจะต้องไปสู้กับสิ่งอันตรายที่อยู่ในจักรวาลเนี่ย ก็เลยจะต้องดัดแปลงมนุษย์ให้กลายเป็น Space Marine ขึ้นมา แล้วก็สามารถไปต่อยกับพวกนั้นได้ อ่า มันมีคำพูดอยู่เนี่ยรถถังคันโตๆมีคำพูดบอกว่าให้พวกมันมีเทพเจ้าของมันไป เรามีรถถัง มันมีพวก Imperial Knights ด้วย อ่านิยมนิยม
เอาเอาตรงๆนะพี่ผมเลือกตัวนี้เลย
อ่า หนึ่งกล่องประกอบได้ห้าแบบ คุณอาจจะชอบไปต่อยมัน คุณอาจจะยิงมัน คุณอาจจะเลื่อยหั่นมันตามใจชอบได้หมด
แล้วแต่ประกอบ
มันอยู่ที่ความฟินของคุณอะ พวกมนุษย์เนี่ยที่เรามีเนี่ยพอเราขายวิญญาณให้ปีศาจไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น Chaos เวลาเราขายวิญญาณไปแล้วเนี่ยเราจะบิดเบี้ยวกลายร่าง ในเรื่องของ Warhammer เนี่ยจะมีเทพอยู่ สี่ ตนที่คุณขายได้ก็คือ หนึ่ง Khorne ก็ไปควักกะโหลกมันมา ต่อสู้เข่นฆ่าเชือดมัน หรือว่า Nurgle Nurgle นี่จะคือโรคระบาดอ่า Nurgle นี่จะเป็นโรคระบาดเป็นศาสตร์เวทเป็นศาสตร์ต้องห้ามก็นี่เลย Tzeentch โรคเมื่อกี้มีโกรธโรคระบาดศาสตร์ต้องห้ามและยังมีสุดท้ายแต่ยังไม่มีโมเดลที่กำลังจะออกมาก็คือ
ตรงห้าม
Slaanesh
อะไรเนี่ยเกี่ยวกับ
Slaanesh เป็นตัณหาความใคร่
ปัญหา
แต่ทีนี้สมมติบอกไม่เอาเลยสักเทพเป็น Chaos pure ๆเลย ก็จะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า Undivided Undivided ก็คือแค่ชั่ว
ไม่สังกัดอะไรเลย
ทีนี้โมที่ใหญ่ที่สุด เมื่อกี้เราพาไปดู Knight ตัวเล็กมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่คือ Warlord Titan อันนี้อยู่ในเกมเลยเอาไปลงสนามตัวเริ่มเลยตัวหนึ่งหลักแสน
อยู่ใน อยู่ใน ไซส์เดียว
ยิงทีหายทั้งภูเขาเลย
โอเคยอมจ่ายถามสั้นๆง่ายๆเลยว่าวิธีแก้มันเยอะไหม
ครับ เวลาเราเล่นถามว่าวันนั้นเราเล่นกันเพื่ออะไร เรามาทำ quest ไอ้นี่มันอันตรายกับ
อ๋อมันจะกลับ
quest ไหม หรือส่งอะไรไปถ่วงเวลามันไหม
จะกลับ
มันใหญ่มันยิงอะไรก็พังแต่มันยิงได้กี่ทีแล้วเรามีทหารกี่กองแล้วมันคุ้มไหมที่จะทำ
อย่างเปี้ยงหนึ่งก็หายไปแค่กองหนึ่งแต่เรามี
อ่ามันมันยิงหลายเปียงเลยมันหายหลายกองเลยแต่ว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่าอ่ามันมันเป็นเกมที่ใหญ่มันเป็นเกมที่สนุกมันไม่ใช่แบบว่าออกมาแล้วยิงปิ้วจบ
ลึก เวลาในการเล่นอ่ะใช้กี่ชั่วโมงครับ
ครับ เฉลี่ยเลยนะถ้าเป็นเกมเนี่ยเกมเล็กๆเลยนะ สองสาม ชั่วโมงก็จบแล้วแต่ถ้าเป็นเกมมาตรฐานสี่ชั่วโมงแต่ถ้าแบบมาเลยเร็ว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 ลุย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 เงี้ยรู้กฎกันอยู่แล้วจำ
โอ้ยก็
stat ได้อยู่แล้วไม่ต้องเปิดมากก็เร็ว
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่า
อ่า ได้เลยไปครับ นี่คือชั้นสองครับเป็น hall สงครามของพวกเราที่ Legendary Wargame นะครับ คนเยอะมากเป็นสนามรบจำลองนะครับ อันนี้คือสี่คนเล่นด้วยกันทีนี้เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะมีสิ่งนี้เรียกว่า codex หนังสือทัพมันจะมี stat บอกหมดเลยว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างหนังสือมันบอกเดินสิบนิ้วก็เวลาเดินก็เดินนับสิบนิ้วอย่างนี้เลย
หมายถึง จากจุดหนึ่งเดินสิบนิ้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีทุกอย่างเลยว่าตัวนี้เดินสิบนิ้ว ตัวนี้เกราะป้องกันมันอะชุดเกราะรถถังมันอะคือเลขสิบ เวลาป้องกันอะมันมี barrier มันมีอะไรก็ตามอะทอยสามบวกอย่างนี้ แล้วก็ทอยให้ได้สาม สี่ ห้า หกก็คือผ่าน
ไอ้พวกอะไรต่างๆตรงเนี้ยทางร้านเป็นคนจัดหรือผู้เล่นจัดกันเองครับ
ทั้งคู่เรื่องสนามรบอะไรเงี้ยทางร้านมีจัดเตรียมไว้ให้มากมายมหาศาลเลยอย่างเงี้ยเราเตรียม terrain ขนาดใหญ่เป็นโบสถ์เป็นวิหารไว้ให้เราจะเล่นเกมที่ต้องเอา Warlord Titan สักตัวมาลงเราก็จะใช้ terrain แบบนี้สมมุติว่าคุณอยากเล่นเกมเล็กๆขอถ่ายหน่อยนะครับ ก็จะมีเกมอย่างนี้เรียกว่า Kill Team เป็นโมเดลแค่เหมือนหน่วยสวาทมาเล่นเป็นกองทัพเล็กๆ
อย่างนี้ที่เล่นอยู่เป็นภารกิจอะไร
กำลังกู้ของนะครับ
เล่นมากี่ชั่วโมงครับเกมนี้
ไม่ได้นับครับ
น่าจะนาน
อย่างอันเนี้ยเป็น Tyranid กำลังเจอกับ Adeptus Mechanicus ลองนึกภาพว่าเฮ้ยแมลงมันบุกว่ะแล้วเราต้องมาสู้กับมันอ่ะอย่างเงี้ยคือ Age of Sigmar ก็จะเป็นแนวแฟนตาซี มีอัศวินปีศาจกำลังเจอกับทหารรบมังกรอย่างเงี้ยเป็นนักรบมังกรนะครับ มันก็จะเป็นคนละ feel เลยทุกทุกโต๊ะนี่คือ Warhammer หมดเลย
โอเคจะได้
เวลาวันหยุดจะเป็น feel นี้โต๊ะตรงนี้นะครับจะเป็นโต๊ะเวิร์กช็อปก็คือว่าเราจะมีอุปกรณ์มีสีให้ลูกค้าได้มาประกอบ paint สีฟรี มี จี เอ็ม แนะนำให้ พี พี อย่างเงี้ยอยากจะลองเล่นอยากจะอะไรคุยกับ จี เอ็ม พี ได้ นะครับนี่อยู่บนชั้นสองนะฮะเป็นลานริมน้ำนะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นสวนลอยฟ้าครับเป็นหญ้าจริงนะครับชอบเลย
กำลังจะบอกเลยว่านอกจากจะมีโมเดลสงครามให้เล่นแล้ว ยังมีมุมนั่งจิบเบียร์ดูน้ำนะสวยมากเลยครับอันนี้ถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือเราต้องนัดกันมาเล่นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วเมื่อก่อนอาจจะใช่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนัดแล้วเดี๋ยวนี้แค่โผล่มาก็มีคนเล่นด้วยเลยคือจะมีคนอยู่ที่นี่ตลอดเวลาพร้อมที่จะเล่นเกมกับคุณอย่างเช่นถ้าเป็นเกมอันดับหนึ่งของโลกอย่าง โฟร์ตี้ เค อย่างเงี้ยมาเมื่อไหร่ก็มีคนเล่นด้วย
เสียค่าใช้จ่ายพี่การมา
ฟรี
ฟรีเพียงแต่ว่ามาเราต้องรอรอโต๊ะสักนิดหนึ่ง
อ่ะถ้าเป็นวันหยุดแต่คุณเห็นคุณก็จะรู้แล้วอ่ะใกล้จบแล้วใกล้จบเอ้ยพี่ผมต่อนะใช่หรือ
คนหนึ่งอย่างผมมาคนเดียวเงี้ยนี้
สมมติคุณมีทัพน้อยๆคุณก็รวมกันให้มันเป็นทัพใหญ่แล้วเล่นด้วยกันได้
ก็อันนี้
ข้างล่างมีข้าวกินฟรีด้วยครับอืมมีบุฟเฟ่ด้วยวันนี้มีข้าวไก่แดงมั้ง
มียัง วันนี้ก็เดี๋ยวสรุปทั้งหมดการเล่น Warhammer สักหนึ่งเกมเนี่ยหนึ่งเลยเลือกฮีโร่ก่อนเลือกเสร็จเลือกทีมเสริม
เคลียร์ อ่าจัดจัดทัพมาจัดทัพมา
อันนี้จำเป็นต่อมา สามศึกษากระบวนการของกองทัพก่อนสี่ศึกษากฎของบอร์ดห้าและ play และอันนี้
อ่า
ถ้า play เนี่ยผมไม่เป็นคนกลัวแล้วเจอคนนี้แล้วกลัวเล่นไม่เป็นกลัวไปเงือกงักงงงใส่เขาอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร ไม่เราเราเราเป็นหน้าใหม่เนี่ยคนที่นี่นะไม่มีอะไรน่ายินดีไปกว่ามีเพื่อนเล่นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเขาเจอเนี่ยพี่เดี๋ยวผมสอนให้มามาลองลองลองหรือบางทีเวลาน้อยนึกไม่ออกเอาโมยัดใส่มือลอง
เออ ใช่ใช่ใช่
paint เลยครับเรามีโมเดลแจกฟรีให้ลองเอา
จบเลย
Space Marine กลับบ้านไปเลยครับ
จะดีไปไหนที่นี่คำถามต่อมาก็คือว่า starter ค่าใช้จ่ายงบประมาณพร้อมเล่นเลยเท่าไหร่เลย
ครับ อยู่ที่ประมาณสักห้าหกพันบาท
ห้าหกพันบาท
ได้กองทัพมีหัวหน้ามีรถถังมีทหารราบที่สามารถทำกลยุทธ์ได้บ้างในระดับเล็กๆก็สมมติเราเริ่มเล่นจาก คิว ที อย่างเงี้ยสองสามพันก็ได้เล่นแล้วเพราะมันแค่แค่ unit เดียว
ในเมืองไทยเนี่ยมีการจัดแข่งขันแบบ
ทุกๆปีเนี่ยจะมี Thailand National Tournament เป็นการแข่งระดับประเทศแล้วผู้ชนะเนี่ยก็จะได้
เวิร์
Golden Ticket ไปแข่ง World Championship ที่สหรัฐอเมริกาคนเล่นในไทยตอนนี้ผมบอกเลยว่ามีเป็นหลักพันเอาแค่ในร้านเราตอนนี้ก็หลักร้อยแล้ว
ก็ ถ้าคนแบบว่าอยากจะศึกษาเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะมาร้านเนี่ยมีคู่มือหรือว่าวิธีการเล่นให้อ่านได้ไหมที่ไหน
อืม อ๋อกดไลค์เข้ามาในเพจ Legendary Wargame นะครับจะมีข่าวอัปเดตทุกวันข้อมูลอะไรต่างๆที่เพื่อนๆเขาเข้าไปพูดคุยกันทุกวันเลยครับโมเดลของ
Legendary War Game
Warhammer ออกใหม่ทุก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์
โมเดลพวกนี้ก็คือส่งมาจากบอร์ดมา
เราเรานำเข้ามาจากอังกฤษใช่ครับแล้วก็กระจายไปสู่ร้านค้าทั่วประเทศ
ครับ
โอเคครับพี่กรณ์ตัวนี้คืออะไรฮะ
คือนอกจาก Warhammer Club เรายังมีโซนของหมู่บ้านยุคกลางด้วยจะมีฟันดาบยิงธนูทุกอย่างที่เป็นโลกยุคกลางเลยเราสนับสนุนทุกอย่างที่เป็นโลกยุคกลางอยู่ข้างนอกเย็บปักถักร้อยร้องเพลงเล่นดนตรีทำอาหาร
ครับ เล่นดนตรี
ตัดเย็บเสื้อผ้าทำชุดเกราะทำอาวุธในประเทศไทยมีนักทำอาวุธด้วยนะผมมาปลูกบ้านอยู่ข้างๆเลยย้ายชีวิตมาตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูแบบจริงจังมากเลยนะ
ใช่ใช่แบบว่ามีโอเคต่อไปเรื่องที่ผมสนใจมากที่สุดเลย
อะไรอย่างงี้อ่า อืม มาครับ
เรื่องดาบยุคกลาง
ไปเดี๋ยวพาไปดู
ไปพี่
ไปครับ
ปวกเนี่ยผมว่าการคล่องตัวของการใช้หรือว่าการมองเห็นเนี่ยลดประสิทธิภาพไปแล้วมันหนักแสดงว่าต้องมีการฝึกฝนด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ผมอยากโดนสักทีหนึ่งที่เขาตีกัน
โอเคอ่ะนี่คือกู๊ดนะครับ
เออ
แล้วพวกผมอยากแบบแคบๆเงี้ยพี่เอาพี่ตี
โอ้ย อันนี้เราก็จะลบคมแล้วก็ตีให้ปลายเป็นมนไว้ไม่ไม่ให้จับให้ผู้ชมเนี่ยไม่ไม่คมนะ ส่วนอันนี้
ไอ้เรือซิปเลย